น้องสาวไปที่เบื้องหลังละครก่อนได้ไหมโอ้
น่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 กลับมาได้กลับมาได้
เซเลยเซ มีใจปะเนี่ยมีใจไม่ได้แอบเซแล้วอะ
กลับมาได้อยู่ดีอยู่ดีก็เซคือมันลุ้นเกินไงคือตั้งตัวไม่อยู่เลย
ทำไมอะแอบลุ้นขวัญล่าเหรอ เออ
เพราะว่าละครเดียของเราอ่ะขวัญหล้า
ครับ
คือชีวิตของปานแก้วมันแบบ โอ้โซซัดโซเซไงก็คือปานแก้วนะคะ ชิงชิงคณิษฐาตอนนี้เขาอัปเดตแล้วนะ เป็นชื่อ
ชื่ออะไรฮะขวัญแก้วเออ
ขวัญแก้ว คือตอนนี้โดนไล่ล่าไม่หยุดเลยก็ต้องหนีนะคะ เพราะว่าคนที่ต้องจับการเอ้ยจับตัวเนี่ยแล้วก็หนีลงไปที่
เออ ท่อน้ำเลยอ่ะเอ้
ท่อนำลงทุนมากเลยขึ้นมาคือเละเทะเปียกปอนกันไปหมดแต่ว่าถึงจะโชคร้ายแค่ไหนนี่ค่ะ
อ เออ ครับ
มีผู้ชายมาช่วย
นี่เห็นไหม
ผู้ชายขี่ม้าขาวน้องภูมิ เกียรติภูมิมาช่วยทันตลอดเลย
พระเอกของเรา
สุดๆแต่ว่าก็จะช่วยแบบในมาดแบบนิ่งๆขรึมๆสดๆเขามีฉายาว่าเจ้าชายน้ำแข็ง
เออ keep cool keep cool อ่า
ก็เป็น feel เจ้าชายน้ำแข็งเลยสุดโทษเอ้ยนั่นแหละค่ะแต่ว่าส่วนชิงชิงก็จะเป็น
ฮะ ครับ
character ตามของเขาเลย งอนงอนเป็น
งองแง เออ
feel สาวสิบเก้าพ่อแง่แม่งอนก็จะเป็นสไตล์ของเขาเลยค่ะนี่
นี่ ครับ อ๋อกลายเป็นว่าก็เลยปากแข็งทั้งคู่
ปากแข็งทั้งคู่เลย
อ้าวจะเป็นยังไงฟังสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
เออ
ที่มีเป็นร้อยเอเคอร์ไปแอบในท่อ
ไม่แอบในท่อ
เรื่องนี้จริงๆเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนที่แบบมีแผนมีชั้นเชิงในการทำอะไรต่างๆนานาใช้หน้า innocent ของตัวเองเนี่ยในการเหมือนแบบต่อกรกับผู้ร้ายได้หลายๆซีน
ใช่แล้วก็จะทำเป็นแบบหรอไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ยังเห็นเราเป็นเด็กอยู่ใช่ปะก็เป็น feel แบบไม่อะไรแต่จริงๆเด็กคนนี้ก็คือแสบ
เออ
เออ
คือจริงๆเราคอยดูแลเขาในแทบทุกซีนอยู่แล้วแต่ก็จะเป็นดูแลแบบเหมือนแข็งๆหน่อยดูแลแบบดึงๆตึงๆหน่อยคือไม่อยากจะเผยความรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบถอดเสื้อออกเพราะเราร้อนเอ้ยไม่ใช่ถอดเสื้อออกคลุมให้เขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาหนาวอยู่ในท่อนาน
เปียกมา
นี่
เออ
คือเขาบอกเล่นเป็นตัวเองป้าภูมิอ่ะ
เออแบบมานิ่งอะไรอย่างเงี้ยไง
นิ่งๆขรึมๆหล่อๆ
ใช่ค่ะยังไงก็รอชมความสนุกกันต่อนะคะ ขวัญล่าเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ